สวัสดีครับ เจอกับผมอีกแล้วนะครับจิ๋ววันนี้เดี๋ยวแจ้งก่อนนะครับว่าผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะครับ จาก จิ๋วแปดสิบแปด เอช พี ผมเปลี่ยนเป็น CM8 Garage นะครับ ก็วันนี้จะมาทำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาเปลี่ยนกรองน้ำมันเชื้อเพลิง หรือกรองดีเซล หรือกรองโซล่าที่หลายๆคนเรียกกันนั้นนะครับ ของ ฟอร์ดเรนเจอร์ นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้มาแสนสามพันโลแล้ว ยังไม่เคยเปลี่ยนเลย เดี๋ยวมาเปลี่ยนวันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ทำยังไงนะครับ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกของผมนะครับ ก็ผิดถูกยังไงก็คอมเมนต์แนะนำมาได้เลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าทำแล้วผลจะออกมายังไง เดี๋ยวต้องลองทำดูครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะงัดตัวนี้นะครับ มันเป็นสาย น้ำมันเข้าออกของตัวกรองน้ำมันนะครับ ต้องงัดตัวนี่นะครับ งัดขึ้น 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 แล้วมันก็จะดึงสายน้ำมันออกได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมจำตำแหน่ง ต้องไม่ลืมจำตำแหน่งของสายนะครับ อันดับแรกพอดึงถอดตัวนี้ออกเสร็จ สายน้ำมันออกเสร็จ เราก็จะมาถอดตัวนี้โดยการยกดึงขึ้นนะครับ มันจะมีแค่นั้นนะครับ ไม่ได้มีน็อตอะไรขันล็อกนะครับ ดึงขึ้นแล้วเราค่อยเอามาถอดเปลี่ยนข้างนอกนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวต้องลองถอดสายน้ำมันให้ได้ก่อนนะครับผม นี่ครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ของตัวข้างล่างก็ขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวดึงสายน้ำมันออกนะครับ อันนี้ถอดสายออกหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นี่ แล้วเดี๋ยวจะดึงตัวนี้ เดี๋ยวจะดึงตัวเสื้อกรอง เสื้อเสื้อกรองขึ้นออกนะครับ ออกมาแล้วนะครับ ง่ายมาก เดี๋ยวเหมือนมันจะมีสายไฟ เซ็นเซอร์อยู่นะครับ เราต้องถอดสายไฟเซ็นเซอร์ออกเลย ปลั๊กสายไฟอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย อันนี้ก็เสื้อกรองนี่ปลั๊กอยู่ตรงนี้ ผมก็ลืมไล่ดูนะครับ ท่านใดจะทำก็ไล่ดูก่อนนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊กออก สายไฟก็บีบแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ อันนี้ก็ยกขึ้นได้เลย นี่นะครับผมออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูถอดดูกันนะครับผม ตัวนี้นะครับ ตัวเดรน เราต้องขันตัวนี้ออก นี่นะครับ ขันแล้วก็เดรนน้ำมันออกก่อน ถอดนะครับผม นี่นะครับ ดูตามลูกศร ดูตามลูกศรเนี่ยนะครับ เราหมุนไปด้านนี้ หมุนไปด้านนี้นะครับ เลยนะครับ ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นดูว่า กรองน้ำมันหนึ่งแสนสามพันกิโลเนี่ย จะดำหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับหนึ่งแสนสามพันกิโล เสร็จแล้วเดี๋ยวเราใส่อันใหม่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ อันใหม่สั่งมาจาก Shopee นะครับ ก็ไปหาดูกันได้นะครับ นี่คือ part number ของมัน เดี๋ยวแกะดูข้างในนะครับ เนี่ยนะครับ จะมีมาอย่างนี้จะมี O-ring ให้มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ จะมี O-ring อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เรียบร้อยครับ เปรียบเทียบนะครับผม ของใหม่กับของเก่า ของเดิมกับของใหม่ที่สั่งจาก Shopee ดูรอย mark นะครับ เอาให้ตรงตัวที่ ที่สำคัญคือถ้าเราถอดเราก็ควร mark เอาไว้นะครับ หรือถ้าใครลืม mark ก็ เอาไปทาบดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวที่ใส่ตรงหน้าแป้นของมัน ไปทาบแล้วก็เอาตัวนี้ทาบกับพวกตำแหน่งของสายน้ำมัน นี่นะครับ พวกตัวท่อต่อน้ำมันเนี่ย ทาบกับตำแหน่งของสายน้ำมัน เพื่อให้มันตรงกันที่เดิม แล้วมันจะมีล็อกอยู่ตรง ตรงนี้นะครับ เป็นล็อกของมันอยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่นะครับผมนี่นะครับ จะเห็นนะครับตำแหน่งหน้าแปลนตรงนี้มันจะเยื้องๆทางนี้นิดนึงนะครับ ส่วนด้านเนี้ยมันจะตรงกับแนวท่อน้ำมันเดิมของมันนะครับ เราก็ใส่ลงไป อย่าลืมดึงสายปลั๊กมันออกมาคืนนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะลงที่เดิมไปแล้ว เอาเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเรามาใส่สายน้ำมันที่ถอดออกไปนะครับ ก็นี่นะครับ เราก็ใส่เข้าไปทีละเส้นเลยนะครับ แล้วแล้วเราก็กดกิบมันลงนะครับผม ดันให้มันเข้าล็อกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ใส่สายน้ำมันแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็ จะไป เปิดปิดกุญแจนะครับเพื่อปั๊มน้ำมันให้มันมา ต่อมาเราจะมาเปิดสวิตช์ นะครับเพื่อปั๊มน้ำมันให้มันเข้า กล่อง มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรโชว์บนหน้าจอไหมนะครับ ไม่มีนะครับหน้าจอปกตินะครับ นี่ก็เปิดกุญแจ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็ปิดนะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็ปิดนะครับทำสัก ห้าหกรอบนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดสวิตช์นะครับว่าในกรองน้ำมันจะมีเสียงน้ำมันไหลไหมนะครับผม เปิดเลย อ่าเนี่ยนะครับ ได้ยินไหมครับเสียงน้ำมันฉีดเข้ากรอง ปิด แล้วก็เปิด ตอนนี้ไม่มีเสียงน้ำมันไหลมาแล้วนะครับ คือไม่มีเสียงเสียงเสียงที่มันฉีดเมื่อกี้นะครับเสียงเหมือนน้ำไหล หลังจากปิดเปิดปิดเปิดไปสักพักแล้ว เปิดเปิดให้เปิดแช่ นานหน่อยนะครับแล้วเราก็ฟังจนเสียงน้ำมันดับแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ปิด เปิด เนี่ยนะครับมันจะไม่มีเสียงน้ำมันฉีดแล้วมันจะมีเสียงปั๊มนะครับ เหมือนเสียงปั๊มน้ำมันทำงานอยู่ กับเสียงปั๊ม อี จี อาร์ ที่เรียงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองสตาร์ทดูนะครับว่าจะติดไม่ติดถ้ามันไม่ติดเราต้องมาไล่อากาศโดยการถอดตัวนี้นะครับเพื่อให้น้ำมันมันพุ่งออกอีกทีนะครับผม เดี๋ยวลอง ดูก่อนนะครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับผม ติดปกตินะครับ เดี๋ยวปล่อยให้มัน รันเครื่องไปสักครู่นะครับเพื่อให้น้ำมันมัน เข้าเข้าเข้าระบบของมันนะครับผม